สวัสดีครับ พบกับอ้นรถไถครับวันนี้ มาดู แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ไถพรวน ดินครับ โอ้ดูหญ้าเลยครับ คอมมิวนิสต์เยอะ เตรียมดินปลูกอ้อยครับ วันนี้มาคนเดียว ผมไม่ได้มาด้วยครับ มาแล้ว โอ้ กำลังสี่เจ็ดเรา โอ้ เบาได้เบาเบา เนี่ย เอาเจ้าไปหัวหน้า อืม ไถไล่สันครับมันได้นานแล้ว เอาเขามาส่งเพื่อนครับ อ่าวางหางกลับไปเลย หินหลายครับแปลงนี่ ไถไม่อยากลงบันไดครับ โอ้ เอาดีๆพ่อนะ อืม โอ้ ปาดหินแผ่นครับหินหินหิน หินใหญ่ โอ้โห มีแต่หินครับอยู่นี่ ดินนี่ไม่ค่อยหลายปานใด ดิน แบบนี้ปลูกมันหัวใหญ่ดีครับ กันปุ๋ยถึงเลย ที่ไถนั่นแล้วน้อยครับเพราะว่าตัดไถข้องสัตว์ ติดตามกันต่อไป เอา อืม เอา ยอดปะล่ะ อืม เอาอย่าเอาจำไปได้ลูกพี่เอ้ย ไป ไป เอา เอาไปผ่านห้าซีมที ผ่านเขานี่ก็ดีดีครับ โอ้ยยางน้ำบ่ทันดอกมันสั่นครับสั่นสั่นหน่อยเด้อ อืมมันนิ่งเลย อ่า ไปอีก กำลังสี่เจ็ดแต่งเดิมๆครับเดิมๆรถ ตีได้ปะนี่ ไป ไปกันเรื่อยๆครับ อ่าเออ ระวังหินเด้อระวังหิน เอา วันนี้มาเป็นผู้ส่งเขาส่งน้ำครับ ตามจริงได้มาน้ำกันนั่นแหละ เกิดการอุบัติเหตุนิดนึง ก็เลยให้เล่ามาผู้เดียวครับ ไม่ใช่ปัญหาหรอกแกว่า ไถเบิดมือก็ได้ซ้ำเจ็ดไรแล้วว่ะ อืม แต่งซึ่งมีสามไรใกล้แล้วแล้วครับ มองที่เหลือเลยก็สิ โอ้ อะไรเลยหัวหน้า ไอ้ดีเลยว่าขานซีมที่นี่ อืม โอ้นะ อ๋อ การหาสกุปหญ้าดีครับ ส่วนมากบ้านผมเน้น เขาใช้กันพานหาครับ เขาจะนิยมกันเหรียญพานหา เงิน ออกมากับรถพานหกเขาก็ใส่พานหาเขาไปเปลี่ยนบ่องใหม่ครับเป็นพานหาครับ หญ้าก็ หญ้าถือว่ารกอยู่ครับหญ้าก็ได้ ท้องฟ้า มีเมฆเล็กน้อย มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ปวดอ่ะหญ้าเพียงรถเลย เพียงหัวรถเลย ปวดแค่นี้เล่าก็ได้ ก็ อืม หินดินแบบนี้นี่เพียงใบผานครับ มันหินไหล เออเอาถอยเอาแบบนี้โอ้เขาทาไป ตัวแรง พวก อย่างหลังท่านเปลี่ยนได้ครับนี่อย่างหลังถ้าซื้อมากคุณ อย่างหน้าไปแล้วสามคู่แล้ว เออดีเด้อคนไหนเอ้ย เออ มันต่ำนี่น่ะ แดดออกแล้ว วางผาลง แล้วก็ไป เออ สิพอดีขี่ไถพอดีครับเพราะว่า เอารถ หาสิบมายกล่องมันสิพอดีครับ เออ ไปแล้วพุ่น อีกบ่โดนกันแล้วครับ เดี๋ยวอยู่ใต้นี่ ก่อนหอดสอบมันแล้วก็ขามสอบมันไปสีไร เออ ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องสืบ ไถขายาไว้ครับ คันไถซากคนนี้จะหญ้าบ่ตาย เราต้องเตรียมไว้ครับ มาอีกรอบอ่ะอีกจักรอบนึง มาเลยลูกพี่ มาเลยมาเลย รถเดิมๆครับไม่มีเสียงบีดเสียงบวดเสียงโบอะไรเลย อืม ไม่เป็นตะไซแล้วครับรถมันรุ่นน้อยโพด เอาเดิมๆนี่ละไถได้กันประหยัดน้ำมัน เอา อืม มันก็ครบดีของแกอยู่ด้วยล่ะ เออ โอ้ไปเลยดิ ปวดขำไว้ไว้ไปหลดเหยียบต่อเด้อ เหยียบต่อไม่เด้ ว้าย โอ้เหี้ยแห้งเถอะ ไปแล้วครับ อืม อืม ไปแล้ว อ่ะ สำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างไรครับ ว่าได้หอมปากหอมคอเนาะ ผู้ใดรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับผม